พี่ชิมาแล้วยิ้มหวานให้พี่ชิยังคะพี่ชายของหนูนะ
น้องงง
นี่เป็นซูเปอร์ครั้งแรกของพี่ชิในอเมริกานะครับ เราอยู่กันเกียวสั้นมาซื้อของให้พี่ชิเข้าบ้านก่อนวันแรกแล้วก็ซื้อปลาให้น้องด้วย ชิเป็นไง ชอบไหมซูเปอร์ที่อเมริกา
ใหญ่ดี
ใหญ่ดี เดี๋ยวพ่อพาไปเจ๋งกว่านี้อีก
ต่อไป
โอเคไป เอาแล้วครับ พี่ชิกำลังเดินเข้าบ้าน พี่ชิมาแล้ว นี่มันน้องนาตาชากับพี่ชินี่นา baby นาตาชากับพี่ชินี่นา พี่ชิของหนู ยิ้มหวานให้พี่ชิยังคะพี่ชาย
น้องงง
สวัสดีค่ะ
ของหนูนะ
สวัสดีค่ะ
ของขวัญวันเกิดที่พ่อให้พี่ชิคือให้หนู ส่วนของขวัญวันเกิดหนูคือพ่อให้พี่ชิ <laughs>
ไหน
baby นาตาชา โอ้ยตายแล้วยิ้มแฉ่งเลย โอ้นาตาชากับพี่ชิ
เขารอของเขามานานแล้วนะ
โอ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
้โอ้ยยิ้มเลย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะได้
รู้แล้ว รู้แล้วโอ้ยนาตาชาจ้องพี่ชิใหญ่เลยอ่ะพี่ชิหนีไปแล้ว
รีบไป
พี่ชิหนีไปแล้ว พี่ชิกับน้องนาตาชา โอ้ยนาตาชาแอบมองพี่ชิด้วยความสุข โอ้ยตายแล้ว
โอ้ ย เอ้ยยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ น่ารักไปสองคนนี้นี่
ดีใจเหรอคะ เขินพี่ชิเหรอเนี่ย ทำเป็นมองวิวเนี่ย อีกหน่อยได้กอดพี่ชิแล้วนะ เดี๋ยวพี่ชิอาบน้ำก่อนนะคะนาตาชานะคะ โอ้โห มีความสุขมากเหรอคะ พี่ชายหนูมาหาหนูแล้ว
โอ้ยยิ้ม
โอ้ได้อยู่กับพี่ชายเป็นเดือนเลยดีใจมากเลยเหรอคะ
เขิน
เขิน นาตาชามีความสุขมากเลยเหรอคะ โอ้โห ดูสิ พี่ชิก็เขินนาตาชาเหมือนกันนะ รู้ไหม นาตาชายิ้มขนาดนี้พี่ชิก็เขินนะคะ
ยิ้ม
เอาพี่ชิไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นโอ้โห
โอ้เขินดูเขิน โอเคให้พี่ชิอาบน้ำแล้วหนูไปหม่ำข้าวแล้วให้พี่ชิมากอดได้ดีไหมคะ ดีไหมคะ
เดี๋ยวให้พี่ชิลงไปนอนเล่น playpen กับหนูเลย
ดีไหมคะโอ้โหดู
โอเคค่ะ ไปให้ไม่กวนพี่โอเค
ไอ้เขิ น ไปต่อไป
นาตาชากินข้าวเก่งมาก เราต้องปรบมือให้นาตาชา นาตาชาปรบมือยังคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ โอ้โห ยิ้มหวานมีความสุข โอเค
ตบมือเก่
เออตบมือมีเสียงอะ
ง
ตบมือมีเสียงด้วย โอ้โห เก่ง เก่งที่สุดเลย พยักหน้าให้หน่อยดีดิพยักหน้านาตาชา
อุ้ยมีพี่ชิมา
เฮ้ย
เอ้
อายุ
เฮ้ย
ยพยักหน้าใครมา ยิ้มหวานยัง
ใครมา ใครมา เออ ยิ้มให้พี่ชี
เขินว่ะ
โอ้ย ทำไมนาชาเขินพี่ชีตลอดเลยอะคะ หันหนีเลย หันมามองเขา แล้วก็เขิน เอ๊ะ ใครนะ
ทานน้ำค่ะไม่ต้องเขินขนาดนั้นค่ะ
ใครนะ หน้าเหมือนหนูเหรอ โอ้โห นาตาชาเคินพี่ชีแล้วโอ้ตายละ ฮะ โอ้โห ไหน เอ้ย นาตาชาออกมาดูวิวกับพี่ชีพี่ชีพานาตาชาออกมาเที่ยวดูวิวได้เรื่อยๆนะลูก โอ้โห วิวสวยมากเลย พี่น้องสองคน นาตาชายิ้มหวานยังคะ ยิ้มแล้ว โอ้ยิ้มแล้ว เดี๋ยวได้เช็ดน้ำจิ้มให้นะ นาตาชา kiss kiss ยัง kiss kiss พี่ชิ kiss kiss น้องได้นะน้องไม่ว่า แอบ kiss น้องไปเลย
ไปถึงนี้ค่ะ ก็เห็นอยู่นะ
ฮัลโหล แฝดสามถ่ายด้วยกัน พี่ชิน้องชานะคะ น้องชาหันมามองกล้องหน่อยสิคะ โอ้โห ยิ้มหวานอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ดูวิวกับพี่ชี้เหรอคะ
ใช่แล้วทุกคน
ว่าไงคะนาตาชา Happy birthday
Day to
เอาไฟดับ
เอ้
you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อันนี้ Happy birthday พี่ชินะ Happy birthday อ่ะ
Happy birthday to อาช
Happy birthday to to พี่ชิิ น้องน้องเดี๋ยวมีอัน่อื่น
อาของน้องยางอันนี้พวกเราเตรียมให้พี่ชีค่ะ
อันนี้ของพี่ชิ เอ
เอาพ่อพ่ออวยพรพี่ชีส
อ โอิ้ขอให้พี่ชิ
อ่าพี่ชีถือ
เติบโตเป็นคนที่มีแต่คนรักนะครับ
ไฟดับ
ขอให้โชคดีในทุกๆเรื่องนะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปราศจากอุบัติเหตุใดๆ แล้วก็ เป็นพี่ที่น่ารักของน้องนาตาชาตลอดไปนะคะ
โอ้ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อันนี้ไม่ได้เอาเค้กแบบแนวแบบว่าสวยงามอลัง เพราะว่ารู้ว่าชีจะไม่ได้แบบอิน ก็เลยเอาเค้กที่อร่อยที่สุดในโลกที่เราชอบมาให้
ชอบแบบเดียวพ่อ พ่อก็ชอบแบบหลายๆแบบ
ใช่ ก็เลยจัดให้อาชีแบบนี้นะคะ
อุ้ยจะหกแล้วจะหกแล้วจะคว่ำแล้ว
ไม่หกไม่หก
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค
ใช่ไหมคะนาตาชา เอ้ย kiss kiss พี่ชียัง
มา kiss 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 kiss
kiss kiss ยัง kiss kiss ยัง
อ่าอย่าเพิ่งไปเล่นเค้กสิคะอ่ะ
kiss kiss พี่ชีทำไงคะ kiss kiss ก่อน มาแม่ถือให้ไหน kiss kiss วันเกิดพี่ชีก่อน
งั้น งั้น ถ้าทำให้คิดพี่ชี้ให้พี่ชี้คิดนาตาชาแทนนะ
เอาพี่ชีสูงมากอ่ะ เออ kiss kiss ยังจะเล่นแล้วใช่ไหมคะ จะเล่นแล้วใช่ไหมคะ
เออมันมีสิ่งเร้าใจอ่ะ
เออ
มันยั่วยวนหนูน้อยอะค่ะ
ว้าย
ติดเกมกับพี่ชิเหรอคะ โอ้ นาชาชอบโอ้โห station พี่ชิเจ๋งจังเลยค่ะ หนูมีความสุขเวอร์ไปเลย โอ้โอ้โอ้ รู้ไหมทำไมเขาเอามือไปจับตรงนั้นพี่ชิ
อืม
เพราะว่าเขาชินกับการสไลด์มือถือ daddy
อืม
คือเขาต้องแบบมือถือมันแบบมันใช้หน้าจอไงเขาก็นึกว่ามันไปอยู่ข้างบนไง เนี่ยเห็นปะเขานึกว่าถ้าไปจับหน้าจอแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยน พี่ชิทำให้หนูหน่อย